จริยาปิฎกตอนที่สอง นิทานกถา เพราะการพรรณนาอัฏฐะนี้ ท่านกล่าวแสดงนิทานสามเหล่านี้คือ ทูเรนิทาน นิทานมีในที่ไกล อวิทูเรนิทาน นิทานมีในที่ไม่ไกล สันติเกนิทาน นิทานมีในที่ใกล้ เป็นอันผู้ฟังทั้งหลายย่อมรู้แจ้งได้ดี ตั้งแต่เริ่มเรื่อง ฉะนั้น พึงทราบการจำแนกนิทานเหล่านั้นดังต่อไปนี้ กถามรรคตั้งแต่พระมหาโพธิสัตว์ทรงสะสมบารมีในศาสนาของพระทศพลพระนามว่าทีปังกร จนกระทั่งทรงอุบัติในสวรรค์ชั้นดุสิตชื่อว่าทูเรนิทาน กถามรรคที่เป็นไปแล้วตั้งแต่สวรรค์ชั้นดุสิตจนถึงบรรลุพระสัพพัญญุตญาณณโพธิมณฑลชื่อว่าอวิทูเรนิทาน กถามรรคที่เป็นไปแล้วตั้งแต่มหาโพธิมณฑลจนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันชื่อว่าสันติเกนิทาน ในนิทานสามอย่างนี้เพราะทูเรนิทานและอวิทูเรนิพานเป็นสัพพสาธารณะฉะนั้นนิทานเหล่านั้นพึงทราบโดยพิสดารตามนัยยะที่กล่าวไว้พิสดารแล้วในอรรถกถาชาดกนั่นแล แต่ในสันติเกนิทานมีความต่างออกไป ดังนั้นพึงทราบกถาโดยสังเขปแห่งนิทานแม้สามอย่างตั้งแต่ต้นดังต่อไปนี้ ในศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าทีปังกร พระพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของโลก เป็นพระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญบารมีสามสิบทัศสมควรแก่อภินิหารของพระองค์ ทรงยังบารมีที่สะสมมาเพื่อพระสัพพัญญุตญาณให้ถึงที่สุด เสด็จอุบัติในสวรรค์ชั้นดุสิต รอเวลาเพื่อให้เกิดความเป็นพระพุทธะ ทรงดำรงอยู่ณสวรรค์ชั้นดุสิตนั้นตราบเท่าถึงอายุไข จุติจากนั้นแล้วทรงถือปฏิสนธิในตระกูลสักยราช ทรงได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ทรงเจริญด้วยสิริโสภาอันยิ่งใหญ่ ถึงความเป็นหนุ่มโดยลำดับ เมื่อพระชนยี่สิบเก้าพรรษา เสด็จออกมหาภิเนษกรม ทรงเริ่มทำความเพียรใหญ่อยู่ถึงหกปี ประทับนั่งณโคนต้นโพในวันวิสาขบูรณมี เมื่อดวงอาทิตย์ตก ทรงกำจัดมารและพลมาร ในปฐมยามทรงได้บุพเพนิวาสญาณ ระลึกชาติได้ ในมัชฌิมยามทรงได้ทิพจักษุ ในปัจฉิมยามทรงยังกิเลสพันห้าร้อยให้สิ้นไป ทรงบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ แต่นั้นทรงประทับอยู่ณแถวๆนั้นล่วงไปเจ็ดสัปดาห์ แล้วเสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน กรุงพาราณสี ในวันอาสาหปุรณมีขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ยังพรหมสิบแปดโกฏมีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นประมุขให้ดื่มอมตะธรรม ทรงยังพระธรรมจักรให้เป็นไป ยังเวนยสัตว์มีพระยสะเป็นต้นให้ตั้งอยู่ในอรหัตผล แล้วทรงมอบให้พระอรหันต์หกสิบรูปทั้งหมดเหล่านั้นไปเพื่ออนุเคราะห์สัตวโลก พระองค์เองเมื่อจะเสด็จไปยังอุรุเวลา ยังพระภัททวัคคีสามสิบรูปให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลเป็นต้นณไร่ฝ้าย ครั้นเสด็จถึงอุรุเวลาแล้วได้ทรงแสดงปาฏิหาริย์ สามพันห้าร้อย ครั้ง ทรงแนะนำชฎิลสามพี่น้อง มีอุรุเวลกัสสปะ เป็นต้นกับชฎิลบริวารอีกหนึ่งพัน อันชฎิลเหล่านั้นแวดล้อมแล้ว ประทับนั่งณสวนลัทธิวัน ใกล้กรุงราชคฤห์ทรงยังพราหมณ์และคหบดีแสนสองหมื่นมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นประมุขให้อย่างลงในพระศาสนา ประทับอยู่ณเวฬุวันมหาวิหาร อันพระราชามคธทรงสร้างถวาย ครั้นต่อมาเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณเวฬุวันมหาวิหาร เมื่อทรงตั้งพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะไว้ในตำแหน่งพระอัครสาวก เมื่อเกิดสาวกสันนิบาต พระเจ้าสุทโธทนะมหาราชทรงสดับว่า มีข่าวว่าพระโอรสของเราบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ถึงหกปี แล้วได้บรรลุพระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณ ทรงยังธรรมจักรอันบวรให้เป็นไป ทรงอาศัยกรุงราชคฤห์ประทับอยู่ดังนี้ จึงทรงส่งอำมาตย์สิบคน มีบุรุษหนึ่งหมื่นเป็นบริวารรับสั่งว่า พวกเจ้าจงนำโอรสของเรามาณที่นี้ เมื่ออำมาตย์เหล่านั้นไปกรุงราชคฤห์แล้ว ได้ตั้งอยู่ในพระอรหันต์ เพราะพระธรรมเทศนาของพระศาสดา พระกาลุทายีเถระกราบทูลความประสงค์ของพระราชบิดาให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเจ้าแวดล้อมด้วยพระขีณาสพสองหมื่นเสด็จออกจากกรุงราชคฤห์ ถึงกรุงกบิลพัสประมาณหกสิบโยชน์เวลาสองเดือน บรรดาเจ้าสักยะทั้งหลาย ทรงประชุมกันด้วยหวังพระทัยว่า จะเห็นพระญาติผู้ประเสริฐของพวกเรา จึงรับสั่งให้สร้างนิโครธาราม เป็นที่ประทับของพระผู้มีพระภาคเจ้า และเป็นที่อยู่ของภิกษุสงฆ์ ต่างถือของหอมและดอกไม้เป็นต้น ทรงกระทำการต้อนรับ ทูลอาราธนาพระศาสดาให้เสด็จเข้าไปยังนิโครธาราม ณ ที่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าแวดล้อมด้วยพระขีณาสพสองหมื่น ประทับเหนือพุทธาสนะอันประเสริฐที่เจ้าสักยะปูถวาย เจ้าสักยะทั้งหลายทรงมานะจัดมิได้ทรงทำความเคารพ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูอัธยาศัยของเจ้าสักยะเหล่านั้น แล้วทรงเข้าจตุตฌาน มีอภิญญาเป็นบาท เพื่อทำลายมานะ แล้วทำเจ้าสักยะเหล่านั้นให้เป็นภาชนะรองรับพระธรรมเทศนา ทรงออกจากสมาบัติเหาะไปสู่อากาศ ดุจเรียรายฝุ่นพระบาท ลงบนพระเศียรของเจ้าสักยะเหล่านั้น ได้ทรงกระทำยมกะปาฏิหาริย์ เช่นกับปาฏิหาริย์ที่พระองค์กระทำณโคนต้นคันธามพฤกษ์ พระราชาทอดพระเนตรเห็นความอัศจรรย์นั้น ทรงดำริว่าโอรสนี้เป็นบุคคลเลิศในโลก เมื่อพระราชาถวายบังคมแล้ว เจ้าสักยะทั้งหลายเหล่านั้นไม่อาจเฉยอยู่ได้ ทั้งหมดก็พากันถวายบังคม นัยยะว่าในครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อทรงกระทำยมกะปาฏิหาริย์ได้ทรงกระทำปาฏิหาริย์เปิดโลก เมื่อปาฏิหาริย์เป็นไปอยู่ พวกมนุษย์ยืนอยู่ก็ตาม นั่งอยู่ก็ตามในมนุษยโลก ย่อมเห็นแต่เทวดาสนทนาธรรมซึ่งกันและกัน ตั้งแต่สวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ถึงชั้นอคนิฏฐภพ ด้วยตาของตนด้วยพุทธานุภาพ ในพื้นแผ่นดินเบื้องล่าง ย่อมเห็นสัตว์ทั้งหลายเสวยมหาทุกข์ในนรกนั้นๆ คือในมหานรกแปดขุม ในอุสธนรกสิบหกขุม และในโลกันตริยนรก พวกเทวดาในหมื่นโลกธาตุเข้าไปเฝ้าพระตถาคตด้วยเทวานุภาพอันยิ่งใหญ่ บังเกิดจิตอัศจรรย์อย่างไม่เคยมี ประคองอัญชลีนมัสการพากันเข้าไปเฝ้า ต่างเปล่งคาถาปฏิสังยุตด้วยพระพุทธคุณ สรรเสริญปรบมือรื่นเริง ประกาศถึงปีติและโสมนัส ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ภูมิเทวดา จาตุมมหาราชิกาเทวดา พวกเทพชั้นดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมิตเทพ ปรนิมมิตเทพ และหมู่พรหมกายิกา ต่างยินดี พากันบอกกล่าวเป่าร้องแพร่หลาย ก็ในครั้งนั้น พระทศพลทรงดำริว่าเราจะแสดงกำลังของพระพุทธเจ้าของพระองค์ มิให้มีใครเปรียบได้ จึงเพิ่มพระมหากรุณาให้สูงขึ้น ทรงเนรมิตจงกรมในที่ประชุมหมื่นจักรวาลบนอากาศ เสด็จยืนอยู่ณที่จงกรม สำเร็จแล้วด้วยแก้วทุกอย่าง ในเนื้อที่กว้างสิบสองโยชน์ ทรงแสดงปาฏิหาริย์ แสดงถึงอานุภาพแห่งสมาธิ และญาณของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันไม่ทั่วไปแก่ผู้อื่นน่าอัศจรรย์ ตกไปในที่แห่งเดียวกันของเทวดามนุษย์ และผู้ไปในเวหา ได้เห็นกันตามที่กล่าวแล้ว เสด็จจงกรมณที่จงกรมนั้น ทรงแสดงธรรม สมควรแก่อัธยาศัยของเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ด้วยพระพุทธลีลาอันไม่มีที่เปรียบ อันเป็นอานุภาพที่เป็นอจินไตย ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเหล่านี้ ย่อมไม่รู้ว่า พระพุทธเจ้านี้เป็นผู้สูงสุดกว่าคนเป็นเช่นไร กำลังฤทธิ์และกำลังปัญญาเป็นเช่นไร กำลังของพระพุทธเจ้าพึงเป็นประโยชน์แก่สัตวโลกเป็นเช่นไร เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเหล่านี้ย่อมไม่รู้ว่า พระพุทธเจ้านี้เป็นผู้สูงสุดกว่าคนเป็นเช่นนี้ กำลังฤทธิ์และกำลังปัญญาเป็นเช่นนี้ กำลังพระพุทธเจ้าพึงเป็นประโยชน์แก่โลกเป็นเช่นนี้ เอาเถิด เราจะแสดงกำลังของพระพุทธเจ้าอันยอดเยี่ยม เราจักเนรมิตจงกรมประดับด้วยแก้วบนท้องฟ้า เมื่อพระตถาคตทรงแสดงปาฏิหาริย์ แสดงถึงพุทธานุภาพของพระองค์อย่างนี้แล้ว ทรงแสดงธรรม ท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ยืนอยู่บนภูเขาคิชกูฏในกรุงราชคฤห์ เห็นด้วยทิพจักษุ เกิดจิตอัศจรรย์ไม่เคยมี ด้วยการเห็นพุทธานุภาพนั้น จึงเกิดความคิดขึ้นว่า เอาละ เราจะทำพุทธานุภาพให้ปรากฏแก่โลกให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จึงแจ้งความนั้นแก่ภิกษุห้าร้อย ซึ่งเป็นบริวารของตน ทันใดนั้นเอง จึงมาทางอากาศด้วยฤทธิ์พร้อมด้วยบริวาร เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ประคองอัญชลีขึ้นเหนือศีรษะ กราบทูลถามถึงมหาอภินิหาร และการบำเพ็ญบารมีของพระตถาคต พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำท่านพระสารีบุตรนั้นให้เป็นกายสักขี คือพยานทางกาย เมื่อจะทรงแสดงพุทธานุภาพของพระองค์แก่พวกมนุษย์ที่ประชุมกัน และเทวดาพรหมในหมื่นจักรวาล จึงทรงแสดงพุทธวงศ์ สมดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า พระสารีบุตรผู้มีปัญญามาก ฉลาดในสมาธิฌาน บรรลุบารมีด้วยปัญญา ย่อมทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นนายกแห่งโลกว่า ข้าแต่พระมหาวีระ ผู้สูงสุดกว่าคน อภินิหารของพระองค์เป็นเช่นไร ข้าแต่ท่านผู้ทรงปัญญา ในการไรที่พระองค์ทรงปรารถนาความตรัสรู้อันอุดม ทานศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขาเป็นเช่นไร ข้าแต่ท่านผู้ทรงปัญญา ผู้เป็นนายกแห่งสัตวโลก บารมีสิบที่พระองค์ทรงบำเพ็ญแล้วเป็นเช่นไร อุปบารมีเป็นอย่างไร ปรมัตถบารมีเป็นอย่างไร พระองค์ผู้มีพระสุรเสียงไพเราะ ดุจนกกาละเวก ข้าพระองค์เมื่อจะยังหทัยให้เยือกเย็น ยังมนุษย์พร้อมด้วยเทวดาให้รื่นเริง จึงทูลถาม ขอพระองค์ทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์เถิด เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพุทธวงศ์อย่างนี้แล้ว ท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ทรงญาณมีพระพุทธคุณเป็นอารมณ์ว่า โอ การถึงพร้อมด้วยเหตุ การถึงพร้อมด้วยผล การสำเร็จแห่งมหาภินิหารของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบำเพ็ญบารมีอย่างนี้ตลอดกาลเพียงนี้ ทรงกระทำสิ่งที่คนทำได้ยาก นี่เป็นผลอันสมควรแก่การสะสมโพธิสมภาร อันเป็นวิธีอย่างนี้คือ ความเป็นพระสัพพัญญู ความเป็นผู้ชำนาญในกำลังทั้งหลาย ความเป็นผู้มีฤทธิ์มากอย่างนี้ ความเป็นผู้มีอานุภาพมากอย่างนี้ ท่านพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนั้น ตามไปตามระลึกถึง โดยติดตามธรรม ถึงพระพุทธคุณอันมีอานุภาพเป็นอจินไตย มีอาทิอย่างนี้ว่า คือ ศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ หิริโอตัปปะ ศรัทธา วิริยะ สติสัมปชัญญะ ศีลวิสุทธิ ทิฏฐิวิสุทธิ สมถะวิปัสสนา กุศลมูลสาม สุจริตสาม สัมมาวิตกสาม สัญญาที่ไม่มีโทษสาม ธาตุสาม สติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อริยมรรคสี่ อริยสัจสี่ ปฏิสัมภิทาสี่ ญาณกำหนดกำเนิดสี่ อริยวงศ์สี่ เวสารัชญาณสี่ ปทานิยังคะ องค์เป็นที่ตั้งแห่งความเพียร ห้า สัมมาสมาธิมีองค์ห้า อินทรีย์ห้า พละห้า นิสรณียธาตุ คือธาตุนำออกไปห้า วิมุตตายตนะญาณ ญาณมีอายตนะพ้นไปแล้วห้า วิมุตติปริปาจนียธรรม ธรรมอันเป็นความงอกงามแห่งวิมุตติห้า สารานิยธรรมหก อนุสติหก คารวะหก นิสริยธาตุหก สัตตวิหารธรรม ธรรมเป็นเครื่องอยู่เนืองเนืองหก อนุตตริยะหก นิเพทภาคิยสัญญา สัญญาอันเป็นส่วนแทงตลอดหก อภิญญาหก อาสาธารณญาณหก อปริหานิยธรรมเจ็ด อริยทรัพย์เจ็ด โพชฌงค์เจ็ด สัพปริสธรรมเจ็ด นิทัสสวัตถุ เรื่องชี้แจงเจ็ด สัญญาเจ็ด ทักขิไณยบุคคลเทศนา การแสดงถึงทักขิไณยบุคคลเจ็ด ขีณสวะพละเทศนา การแสดงถึงกำลังของพระขีณาสพเจ็ด ปัญญาปฏิลาภเหตุเทศนา การชี้แจงถึงเหตุได้ปัญญาแปด สัมมัตตะแปด การก้าวล่วงโลกธรรมแปด อาลัมภวัตถุเรื่องปารภแปด อัคคณเทศนา การแสดงแบบสายฟ้าแลบแปด มหาปุริสวิตกแปด อภิทายตนะเทศนา การแสดงอายตนะของท่านผู้เป็นอภิภูแปด วิโมกข์แปด ธรรมเป็นมูลแห่งโยนิโสมนสิการเก้า องค์แห่งธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเพียรอันบริสุทธิ์เก้า สัตตวาสเก้า อาคาตปฏิวินัย การกำจัดความอาฆาตเก้า ปัญญาเก้า นานัตตเทศนา การแสดงความต่างกันเก้า อนุปุพพวิหารธรรมเก้า นาถกรณธรรมสิบ กสินายตนะสิบ กุศลกรรมบทสิบ สัมมัตตะสิบ อริยวาสะสิบ อเสขธรรมสิบ รัตนะสิบ กำลังของพระตถาคตสิบ อานิสงส์เมตตาสิบเอ็ด อาการของธรรมจักรสิบสอง ธุดงคคุณสิบสาม พุทธญาณสิบสี่ วิมุตติปริปาจนียธรรมสิบห้า อานาปานสติสิบหก อปรัมปริยธรรม ธรรมที่ไม่เป็นปรัมปรา สิบหก พุทธธรรมสิบแปด ปัจจเวคขณะญาณสิบเก้า ญาณวัตถุสี่สิบสี่ อุทัพพยญาณห้าสิบ กุศลธรรมเกินห้าสิบ ญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ด มหาวชิรญาณ อันเป็นจารีตร่วมกับสมาบัติ สองล้านสี่แสนโกฏ และเทศนาญาณอันเป็นเครื่องค้นคว้าและพิจารณา สมันตปัฏฐาน การเริ่มต้นโดยรอบคอบ อันมีนัยยะไม่มีที่สุด และญาณประกาศอัธยาศัยเป็นต้นของสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุด ในโลกธาตุอันหาที่สุดมิได้ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า อันไม่สาทานแก่ผู้อื่น ไม่เห็นที่สุด ไม่เห็นประมาณ จริงอยู่ พระเถระเมื่อนึกถึงที่สุดก็ดี ประมาณก็ดี แห่งคุณทั้งหลายแม้ของตนเองก็ไม่เห็น พระเถระนั้นจักเห็นประมาณ หรือข้อกำหนดแห่งพระคุณทั้งหลาย ของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้อย่างไร จริงอยู่ ผู้ที่มีปัญญามาก มีญาณเฉียบแหลม ย่อมเชื่อพระพุทธคุณทั้งหลาย โดยความเป็นพระพุทธคุณใหญ่ ด้วยประการฉนี้ พระเถระเมื่อไม่เห็นประมาณ หรือข้อกำหนดแห่งพระคุณทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตัดสินใจลงไปว่า เมื่อคนเช่นเราผู้ตั้งอยู่ในสาวกบารมีญาณ ยังไม่สามารถกำหนดพระพุทธคุณทั้งหลายโดยญาณได้ จะกล่าวไปยายถึงคนพวกนี้ น่าอัศจรรย์ พระสัพพัญญูคุณเป็นอจินไตย ไม่มีข้อกำหนด มีอานุภาพมาก อันหนึ่ง พระสัพพัญญูคุณเหล่านี้เป็นโคจรแห่งพระพุทธญาณอย่างเดียวเท่านั้น โดยประการทั้งปวง มิได้เป็นโคจรแก่ผู้อื่น แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ไม่สามารถกล่าวโดยพิสดารได้เลย สมจริงดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า แม้พระพุทธเจ้าก็กล่าวคุณของพระพุทธเจ้า หากว่ากล่าวถึงคุณอื่นแม้ตลอดกัป กัปย่อมสิ้นไปในระหว่างเวลายาวนาน คุณของพระตถาคตหาได้สิ้นไปไม่ พระสารีบุตรเถระมีปิติสมนัสเป็นกำลังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย มีพระคุณใหญ่อย่างนี้ จึงคิดต่อไปว่า น่าอัศจรรย์ ธรรมทำให้เป็นพระพุทธเจ้า คือบารมี มีอานุภาพมาก เป็นเหตุแห่งพุทธคุณทั้งหลายเห็นปานนี้ ความเป็นบารมี เป็นความเจริญงอกงามในชาติไหนหนอ หรือว่าถึงความแก่กล้าอย่างไร ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งขัดสมาธิสามชั้น ณ รัตนจงกรมนั้น ประทับนั่งรุ่งโรจน์ ดุจดวงอาทิตย์อ่อนรุ่งเรืองอยู่ ณ ภูเขายุคนธร ฉะนั้น ทรงแสดงแก่พระสารีบุตรว่า ดูก่อนสารีบุตร พุทธการกธรรมของเรา ได้เจริญงอกงามจากภพสู่ภพ จากชาติสู่ชาติ ในกัปทั้งปวง เพราะทำด้วยความเคารพติดต่อกัน และด้วยการอุปถัมภ์ของวิริยะตั้งแต่สมาทาน แต่ในภัทรกัปนี้ พุทธกาลกธรรมเหล่านั้นเกิดแก่กล้าในชาติเท่านี้ แล้วได้ตรัสธรรมปริยาย อันมีชื่อเป็นที่สองว่า จริยาปีตกัง พุทธาปทานิยัง จริยาปิฎก เป็นที่ตั้งแห่งตำนานของพระพุทธเจ้า ด้วยบทมีอาทิว่า กัปเปจะ สตะสหัสเส ตลอดแสนกัป ส่วนอาจารย์อีกพวกหนึ่งกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นเทวดายิ่งกว่าเทวดา ทรงจงกรมอยู่
ณ ที่จงกรมแก้ว
อันเทพดาและพรหมเป็นต้นบูชา ทรงหยั่งลงณนิโครธาราม แวดล้อมด้วยพระขีณาสพสองล้านรูป ประทับนั่งเหนือวรพุทธาสนะที่เขาปูไว้ อันท่านพระสารีบุตรทูลถามโดยนัยยะดังกล่าวแล้ว จึงทรงแสดงจริยาปิฎก ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ท่านแสดงทูเรนิทาน และอวิทูเรนิทานโดยสังเขปแล้วชี้แจง สันติเกนิทานแห่งจริยาปิฎกโดยพิสดาร ส่วนทูเรนิทานจะมีแจ้งในการอธิบายเรื่องอสงไขย